หัวข้อนี้นะครับเราจะมาสร้างสมการทางคณิตศาสตร์นะครับ โดยจะสร้างขึ้นมาในโปรแกรม Math สำหรับหน้าต่างในการทำงานนั้นจะแบ่งออกเป็น 3 ส่วนนะครับ ตรงกลางที่เราเห็นอยู่ตรงนี้จะเป็นหน้าต่าง Preview และด้านล่างจะเป็นส่วนที่เราจะใส่รายละเอียดเกี่ยวกับสูตรลงไปนะครับ แล้วก็ หน้าต่างเล็กๆ ตรงนี้จะเป็นส่วนของเครื่องมือต่างๆ หรือว่าฟังก์ชันต่างๆ ที่เราต้องเอาเข้ามาใช้งาน มาดูวิธีการสร้าง ผมจะคลิกที่ตัวเนี่ยนะครับบรรทัดใหม่ตรงนี้จะเป็น new line นะครับ ถ้าเราไม่ใช้งานคำสั่งนี้ ถึงแม้ว่าเราจะ enter นะครับ แล้วก็สร้างสูตรขึ้นมาใหม่นะครับ ผลที่ได้ก็คือตัวสูตรของเรานะครับ จะถูกสร้างต่อจากสูตรเดิมนะครับ ดังนั้นวิธีการนะครับเราต้องแทรกด้วยคำสั่งนี้นะครับ บรรทัดใหม่หรือว่า new line เอาละครับ เดี๋ยวผมลบด้านล่างนะครับ แล้วก็ลองมาดูวิธีการทำงานกันดูครับ โดยเริ่มต้นนะครับสำหรับ x กำลังสองนะครับ เราจะใช้ตรงนี้นะครับ ตัวยกด้านขวานะครับ คลิกลงไป1ครั้ง ที่ส่วนของช่องแรกที่ถูกคลุมด้วยพื้นที่สีดำตรงนี้ ให้เราใส่ตัวอักษรที่เราต้องการลงไปนะครับ ก็คือตัว x จากนั้นนะครับที่ในวงเล็บอีกอันนึงจะเป็นส่วนของการยกกำลังนะครับ คลุมในส่วนของวงเล็บอันเล็กด้วยนะครับ ผมให้ยกกำลังสองนะครับ แล้วก็บวก2 xy ก็พิมพ์ได้ตามปกตินะครับ แล้วก็บวก คลิกที่ตรงนี้อีกครั้งหนึ่งครับ ตัวยกด้านขวานะครับ คลิก เปลี่ยนให้เป็นตัว y นะครับ แล้วก็ส่วนยกกำลังนั้น ให้เท่ากับ2นะครับ และนี่ก็คือผลที่ได้นะครับ จากการสร้างสมการใน Math นะครับ ตัวอย่างนี้นะครับจะเป็นสูตรที่ซับซ้อนขึ้นนะครับ มีการใช้งานเศษส่วนแล้วก็ใช้เครื่องหมายพิเศษด้วยนะครับ ผม enter นะครับ เพื่อที่จะ ขึ้นบรรทัดใหม่นิดนึงครับ ก็เริ่มต้นนั้นนะครับ ก็เหมือนกันครับ คลิกที่การสร้างสูตรนะครับ แล้วก็เริ่มด้วยคุณลักษณะนะครับ เนื่องจากว่าสูตรนั้นถูกสร้างขึ้นมาบนเส้นนะครับ เราก็เลือก underline ครับ ให้เส้นนั้นอยู่ด้านล่าง แล้วก็แทรกสัญลักษณ์พิเศษลงไปนะครับ ในช่องของสัญลักษณ์ซิกมาตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกตรงนี้ ซิกมาใหญ่นะครับ แล้วก็แทรก แล้วก็ปิดนะครับ เลื่อนลงมานิดนึงนะครับ จากนั้นครับก็คลิกขวาครับ เราจะใช้ตัวที่เป็นฟังก์ชันนะครับ แล้วก็เลือก x กำลัง y นะครับ ในช่องแรกตรงนี้เราจะเปลี่ยนให้เป็น x นะครับ จากนั้นส่วนของการยกกำลังในช่องนี้ครับ ก็คือ 2 นะครับ เอาละครับ ที่ด้านบนนั้นเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปการขึ้นบรรทัดใหม่นะครับ เลือกให้เป็นที่รูปแบบนะครับ แล้วก็เลือกที่บรรทัดใหม่ จะเป็น new line นะครับ จากนั้นก็พิมพ์ตัว n เข้าไปครับ แล้วก็ กด escape ออกได้เลยนะครับ เพียงเท่านี้เราก็จะได้สูตรมาใช้งานแล้วนะครับ sigma x กำลัง2ส่วน n นะครับ